สวัสดีครับ วันนี้ NUKER ขอนำเสนอโมเดลรูปปั้น รถกระบะแคปตัวเตี้ย สำหรับคันนี้จะเป็น Mitsubishi Triton Megacab สองจุดห้า GLX เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดสีเทาปี สองพันสิบ สำหรับคันนี้รายละเอียดจะมีอะไรไปติดตามรับชมกันครับ มาเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะครับ สำหรับคันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมตัดกับสีดำ ไฟหน้าจะเป็นแบบ multi-reflector พร้อมแสงส่องสว่างแบบ แอล อี ดี มา พร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้จากโรงงาน ขยับมาที่ข้างขวาของตัวรถกันครับ สำหรับด้านข้างของตัวรถจะประกอบไปด้วย ล้อแม็กจะเป็นแม็กแต่งซิ่งขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง สองสามห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด พร้อมซุ้มล้อแบบชิ้นเดียวกับตัวถังมาให้จากโรงงาน มือเปิดประตูและกระจกมองข้างจะเป็นสีโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ในส่วนของตัวเตี้ยจะไม่มีบันไดข้างติดตั้งมาให้จากโรงงาน สำหรับคันนี้แคปยังเปิดไม่ได้นะครับ มาชมในส่วนของด้านท้ายกันครับ สำหรับด้านท้ายของคันนี้จะประกอบไปด้วย ไฟท้ายแบบฮาโลเจนมาพร้อมไฟเลี้ยว และไฟถอยหลัง พร้อมติดตั้งพื้นปูกระบะไลเนอร์ของ Mitsubishi Motor มาให้และมีลวดไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้ มือเปิดฝาท้ายจะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำ พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ติดตั้งมาให้จากโรงงาน สำหรับตัวเตี้ยจะไม่มีกันชนท้ายมาให้ ฝั่งซ้ายล่างจะเป็นโลโก้ไททันมาให้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Mitsubishi มาให้ ส่วนฝั่งขวาล่างจะเป็นโลโก้ ดี ไอ ดี มาให้ สำหรับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะครับ สำหรับรายละเอียดของด้านซ้ายจะเหมือนกันกับรายละเอียดของด้านขวา เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าอยากดูคันต่อไปก็กดติดตามครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ